สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Khani มีเรื่องเล่า กินแซ่บแบบ Khani แล้วค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู นี่จ้า ข้าวคลุกผักโขมอบชีสอยากกินอยากกิน ร้านสะดวกซื้อเลยจ้า ง่ายๆเลยนะคะ นี่ข้าวหนึ่ง ก้อนใส่เข้าไปค่ะทุกคน แล้วก็นี่ผักโขมอบชีส ทุกคนดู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  ผักโขมอบชีส อ๋อ นี่นี่นี่ เทใส่ข้าวเข้าไปแบบนี้ค่ะ ว้าว นี่เลย มันจะอร่อยไหม อร่อยทุกคนบอกเลย แล้วที่มันอาจจะไม่เข้ากัน น้ำพริกนรก เทใส่เข้าไปทุกคน หนึ่ง อันน้อยนี้นะคะร้านสะดวกซื้อเลยโอ้โห กลัวเผ็ดกลัวเผ็ด นี่ทุกคนได้แล้ว แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็โคเลจ้า ทุกคนคิดว่ามันอาจจะไม่เข้ากันผักโขมอบชีสของฝรั่งน้ำพริกนรกของไทยมันจะเข้ากันได้ยังไง ลองดู นี่ เราก็ใส่เยอะๆโอ้พริกมันอาจจะน้อยไปใส่พริกเพิ่มใส่พริกเพิ่ม นี่ทุกคนถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะพริก แล้วก็เราก็นี่เลย ยำๆแบบนี้ ลองดูจ้าเราจะรู้ว่ามันอร่อยมาก ครั้งแรกที่ไปดู ในคลิปที่เขาชอบกินกันเนาะ เราก็คิดเหมือนกัน ว่า มันจะเข้ากันได้ยังไงทำไมมันหยีขนาดนี้ทำไมมันเล็กขนาดนี้ แต่ลองชิมแล้วมันอร่อย วันนี้ก็เลยอยากกินอีก นี่ทุกคน มันก็จะคล้ายๆข้าว คลุก นี่ แบบนี้ ไหน มันก็จะได้แบบนี้ทุกคนนี่ เสร็จแล้วเพื่อเพิ่มความนัว เราก็จะใส่ สาหร่าย นี่ครับ สาหร่าย ผสมงานะคะทุกคน โรยเข้าไป เดี๋ยวนะนี่ หอมหอม นี่ โรยเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้ว ผสมอีกทีนึง นี่แบบนี้ทุกคนมันก็จะได้ข้าวคลุกแบบนี้ค่ะ ข้าวคลุกน้ำพริกนรก กับ ข้าวสวยกับสาหร่ายผงแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะผักขมอบชีสนี่มันจะได้แบบนี้ เสร็จแล้ววันนี้เรามีผักแกล้มนะคะเป็นผักสลัดนะแต่ที่จีนเขากินกับ แตงกวาอร่อยมาก วันนี้ไม่ได้ซื้อมาแต่ที่ขาดไม่ได้นะคะสาหร่ายทุกคนเราจะไม่ได้กินแบบนี้เลยนะเราจะห่อสาหร่าย สาหร่ายก็จะเป็นสาหร่ายที่ ทุกอย่างในนี้ซื้อที่สะดวกซื้อจ้าสะดวกซื้อใกล้บ้านเลย นี่ทุกคนสาหร่ายก็จะเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่นะคะ นี่แล้วเราก็จะเอาสาหร่ายแบบนี้นะคะทุกคน นี่ เอาข้าว ปาดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆข้าวห่อสาหร่ายแบบนี้ทุกคนนี่คำใหญ่ๆเลย ชิมกัน อร่อย อร่อยมาก เป็นกับผักขออนุญาตใช้มือ อร่อยมาก มันเป็นอะไรที่เหมือนจะไม่เข้ากันแต่มันเข้ากันมาก นี่ค่ะ สลัดแผ่นแบบนี้ เราก็จะโปะข้าวลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ห่อสาหร่ายแบบนี้ ดูทุกคนอาริกาโตโกซิมัสอุ้ย หก มันอร่อยจริงๆไม่เชื่อลองไปทำดู อร่อยมาก ส่วนผสมนะคะ ข้าวหนึ่งกระป๋อง ผักโขมอบชีส น้ำพริกนรกอันนี้8 บาทขวดอันเล็กแค่นี้เอง ผสมรวมกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็ซื้อสาหร่ายแบบนี้มา แล้วเราก็เอามาห่อข้าว มันอร่อยมาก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 เลย นี่ กล้องก็ไม่โฟกัส นี่ทุกคนแล้วก็ห่อแบบนี้ ถ้าใครจะทำอะไรให้มันน่ากินกว่านี้เป็นแบบห่อเป็น ข้าวห่อสลัดแล้วก็เป็นคำๆก็ได้นะแต่เราไม่ไหวแล้วนี่ แบบนี้ทุกคนแล้วก็ อร่อยมาก อร่อย